อันนี้ผมก็มีเป็นไม้นะอ่าอันนี้ผมตัดไม้มาไว้ทำเขียงอ่าตัดเอามา ประมาณนี้เลย เดี๋ยวไว้ทำเขียงไว้ทำกับข้าว แต่คือว่าเขียงตัวเนี้ยเราจะเอาใช้แบบว่าธรรมดามันก็ไอ้นี่เกินไปนะ แต่ถ้าเราถ้าจะให้ดีมันต้องมีเป็นแบบว่าเป็นที่จับอ่านี่เป็นที่จับจับเหมือนเป็นที่จับประตูอ่ะ
อ๋อ
อ่าอ่ามันเป็นที่จับประตูเอามาติดอันนี้ก็ได้ แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่มีล่ะ วันนี้เราเลยจะมา DIY ที่จับเขียงจากนี่เลยทุกคน จากท่อเศษท่อ PVC ที่เราเหลือเหลือใช้อ่าอันนี้ก็ความยาวก็นี่ เรากะเอาเราจะเอาประมาณมืออ่านี่เอาประมาณนี้นะ ผมตัดอยู่ประมาณเก้านิ้วเก้านิ้วก็ประมาณยี่สิบกว่าเซนอ่าประมาณยี่สิบกว่าเซนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะเอามา DIY ทำเป็นที่จับเขียงในส่วนของขั้นตอนนี้ อันนี้คือเราจะใช้ เป็นไดร์เป่าผมอ่าไดร์เป่าผมของคุณแม่บ้าน แต่ถ้าใครมีเป็นเครื่องเป่าลมร้อนก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีจริงๆ ก็สามารถที่จะใช้เป็นเตาแก๊สลนก็ได้เช่นเดียวกัน มา นี่ทุกคนท่อกำลังอ่อน เราก็ใช้เศษไม้ แปะเข้าไปอย่างนี้เลย แปะทับไว้ แล้วก็จะค้างไว้ให้ตัวท่อเขาเซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะฮะ มานี่นะทุกคนนี่ เย็นตัวเรียบร้อย เราก็จะได้มาประมาณประมาณนี้เลยนี่ก็งอ ไว้ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นที่ด้ามจับ เดี๋ยวเรามาทำอีกอีกด้านหนึ่งนี่อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย ได้เรียบร้อย เราก็จะทับไว้อย่างนี้ เดี๋ยวนี้เราก็จะให้ตัวท่อเขาได้ เย็นตัวได้แข็งตัวอ่า มาทำการเก็บ เก็บขอบเก็บมุมนิดนึงอ่าอันนี้ก็จะใช้เครื่องเจียร์ ให้ดูโค้งๆ อ่า เรียบร้อยนี่เก็บขอบเก็บมุม นี่เจาะไว้ตรงกลางเลย นี่ทุกคนเรียบร้อย ข้างนี้ อีกหนึ่งข้าง เสร็จเรียบร้อยก็ใช้น็อตทำการ ขัน อีกหนึ่งข้างใส่เข้าไปเลย เสร็จเรียบร้อย นี่เป็นไงที่จับเขียงของเรา นี่ จับได้ง่าย ดีกว่าเราถือไม้ไว้ธรรมดาอีกเนาะนี่ไงถือว่าโอเคไหม
โอเค
สวยเหมือนว่าที่เราซื้อเลยนะ
ใช่
นี่แต่ว่าอันเนี้ยคือเรา DIY ขึ้นมาเองโดยการใช้เศษท่อ ก็ถือว่าเป็นการ DIY ง่ายๆ อย่างหนึ่งทุกคนลองเอาไปทำตามกันดูนะครับผม ที่จับเขียงจากท่อ PVC นะครับ